กรุณาอย่ายืนขัดขวางบริเวณ
ว้าว คือตอนนี้ผมมาถึง สนามไซแล้วครับ ตอนนี้ โอ้ท่านผู้ชมไปนั่งนิ่มขนาดเนาะ มาคนเดียวพี่น้อง นัดกันกับบ่าวศูนย์เนาะ นี่สนามไซ ฮัลโหล สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับมื้อนี้ก็ถือว่ามีนัดครับท่านผู้ชม มีนัดกับบ่าวศูนย์ครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปทัวร์ครับว่าสิไปไสครับพี่น้องมื้อนี้ก็คือจะนั่งรถ เอ็ม อาร์ ที ด้วยตัวเองเนาะครับเนาะ ไปเบิ่งกันว่าบ่าวนุสิไปฮอดจุดหมายบ่ก็คือนัดกันกับบ่าวศูนย์อยู่ที่ อ่า สนามไชเนาะครับเนาะ ตอนนี้บ่าวนุก็อยู่ที่กรุงเทพอ่า หรือว่าสถาสถานีกลางบางซื่ออภิวัฒน์เนาะครับเนาะเบิ่งบรรยากาศนำกันพี่น้อง เดี๋ยวเราจะไปเจอกันอยู่ที่สนามไชโดยที่ว่าบ่าวนุนั่ง เอ็ม อาร์ ที ครั้งแรกด้วยตัวเองครับว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้องเนาะ ก็คือบ่าวนุนั่งมา นั่งสายสีแดงมา ยี่สิบ บาทครับ แล้วก็มาลงจุดนี้เนาะ ถือว่า อ่า นี่แหละครับพี่น้อง มักในการเดินทางเนาะ ประเทศไทยสะดวกสบายแบบนี้ ก็คือ ยี่สิบ บาท อ่า จากสายสีแดงครับ มาถึง มาถึงตรงนี้เนาะครับเนาะ ก็คือ นั่งแบบนิ่มมากพี่น้อง อันนี้คือแบบสุดยอดครับ การเดินทางฝั่งไทยเนาะ เดี๋ยวจะไปถ่ายเบิ่งครับพี่น้อง อ่าบ่าวนุจะลงไป เอ็ม อาร์ ที เนาะครับเนาะ ไปเบิ่งว่าบ่าวนุจะนั่งด้วยตัวเองได้หรือเปล่าครับ ไปกันเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ อ่า ทางลง อ่า รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินเนาะพี่น้อง ก็คือเป็น เอ็ม อาร์ ที แหละ เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงินครับ ก็คือจุดนี้เนาะครับเนาะ เป็นศูนย์อาหารที่แบบ โอ้ ท่านผู้ชมไปลงแล้วครับพี่น้อง ถ้าว่าบ่เคยมาเนาะ หรือว่าไม่เคย ไม่เคยมาจริงๆ ก็คือบ่าวนุเคยมาครั้งหนึ่งแล้ว แบบก็ถือว่าโอเคครับ นี่ครับเนาะ บรรยากาศหรือว่าความสะดวกสบายครับพี่น้องบ้านเพิ่นเนาะ มี อ่า หิวอะไรก็สามารถซื้อได้ทุกที่ครับ นี่ อาหารการกินแบบสะดวกสบายพี่น้อง มีเซเว่น เซเว่นเคลื่อนย้ายเนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะไปสนามไชนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งครับว่ามา อ่า จุดหมายมีตรงไหนบ้าง ถ้านั่ง อ่า พญาไท เอ็ม อาร์ ที ผมต้องไปตรงไหนเนี่ยพี่น้องเบิ่งครับ เส้นทางรถไฟเนาะ ประเทศไทย โอ้ มีทุกจุดอีหลีครับพี่น้องเอ้ย ไปทุกจังหวัดจริงๆ อันนี้ผมอยู่บางซื่อเนาะ มันเยอะมาก มันเยอะจริงๆแบบบอกไม่ถูกเลย สนามไชอยู่ตรงไหนเนี่ย อ๋อ นี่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 สนามไช ผมต้องนั่งจากจุดนี้มา อ๋อ เตาปูน บางโพ บางอ้อ บางพลัด สิรินธร ใช่เปล่า แล้วก็บางยี่ขัน บางขุนนนท์ ไพศาล อ่า ท่าพระ บางไผ่ ส อิสรภาพสนามไชนะครับ ผมก็จะไปเจอกันอยู่จุดนี้ครับ ว้าว พี่น้อง มันแบบไปได้ทุกจุดดีๆเนาะครับเนาะ พหลโยธิน อันนี้มโนกลับทางนี้ก็แหละ สะพานใหม่ นี่ครับ จุดหมายแยกกบอเนาะ ก็เดี๋ยวขากลับจะจะกลับทางนี้นะ โอ้โห สุดสายเลย เดี๋ยวผมจะนั่งจากตรงนี้ไป คือขากลับ ขากลับผมจะมาจุดไหนก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองถามเอาศูนย์ดู โอเคครับ ผมจะนั่ง ขี่บันไดเลื่อนลงเนาะ โอ้ท่านผู้ชมบรรยากาศ คือ อ่า นานๆทีได้ออกมาครับ เพราะว่า เดินทางทุกวันมัน มัน มันเหนื่อยท่านผู้ชมเว้ย
ท่านผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัยขณะใช้บันไดเลื่อน
เดินทางคุมื้อมันเมื่อยครับพี่น้องก็เลยว่า
โปรดจับราวบันไดขอบคุณค่ะ
โดนๆมาเทื่อเนาะเพื่อ หนึ่งมาก็ค่าเดินทางเนี่ย ก็โดนๆออกมาถ่ายคลิปเทื่อหนึ่ง
Your attention please for your safety when using the escalator.
โอ เคครับ เดี๋ยวจะไปเจอกันอยู่ที่ชั้นใต้ดินนะครับท่านผู้ชม
Please hold the handrail.
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศเนาะ การเดินทางครั้งที่สองของผมนะ ที่แบบว่านั่งรถ เอ็ม อาร์ ที นะ ครั้งที่สองนะครับ อ๋อ นี่เขามีทางบอกอยู่นะ คือผมมาด้วยตัวเองนะตอนนี้ คือไปทางนี้ร้อยสิบเมตรเนาะ ไปทางนี้ร้อยยี่ ร้อยยี่สิบเมตร ผมจะไปทางนี้ดีกว่า อันนี้มันมีสายสีแดงสายสีน้ำเงินนะ โอเค โอเค คืออุโมงค์ท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่ครับเพิ่นเฮ็ด ความอลังการเนาะประเทศไทย รถไฟฟ้าสายสีน้ำเงิน เอ็ม อาร์ ที ตรงไป โอเคครับ แล้วผมจะถ่ายบรรยากาศต่อไปให้ดูครับ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนกดติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงจุดหมายแล้วเนาะ คือแต่ละครั้งคือหมอศูนย์เขาจะพาซื้อแบบนี้นะ ซื้อออนไลน์เลยเขาบอกจะง่าย โดยที่เรากดไปที่ อ่า สนามไชตรงไหนเนาะ คือง่ายครับ ง่ายในการอ่าน ง่ายสำหรับการเดินทางฝังไทยนี่สนามไซเนาะ สี่สิบห้า บาทนะครับ สนามไซ เดี๋ยวผมจะใส่บัตรก่อน คือตอนนี้ครับผมจะหยอดตังใส่นะ สี่สิบห้า บาท นี่ นี่ครับ แบงค์ ติ๊ก ยี่สิบ บาท เข้าไปแล้ว ยี่สิบ บาทเข้าไปแล้ว เหลืออีกห้าบาทนะครับ เราใส่ซองนี้ โอ้โห สุดยอดครับ สะดวกสบายจริงๆพี่น้อง นี่ออกมาแล้ว ครั้งแรกครับ การเดินทางคนเดียวเนาะ อันนี้ขอบคุณบ่าวศูนย์แล้วก็บ่าวซาตีที่แบบสอนในการเดินทางนะครับ ผมก็ไล่ซึมซับหลายๆอย่างเลย <laughs> ตอนนี้ผมก็ซื้อ อ่า บัตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเดินลงข้างล่างนะครับ ตอนนี้ คือแบบ เออ ก็ถือว่าเริ่มเก่งแล้วครับพี่น้อง <laughs> อยู่ประเทศไทยเกือบประมาณ อ่า ยี่สิบ กว่าวันเลยนะครับ คือว่าได้รู้อะไรหลายๆอย่างนะ ได้จักไปจักมาครับ จาก จากที่แรกก็จะบ่รู้จักหยังครับเนาะ แต่ว่ามานี่ก็เริ่มรู้จักการเดินทางแล้ว เดี๋ยวจะลงไปนะ จะลงไปชั้นใต้ดินครับพี่น้อง เดี๋ยวสิถ่ายบรรยากาศด้านล่างให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะลงนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าผมจะนั่งรถไปหาบ่าวศูนย์ได้หรือเปล่า ครั้งแรก ครั้งแรก เดินทาง อ่า คนเดียวครับ จุดหมายปลายทางเนาะ ไปห้วยขวาง นี่ครับ ตอนนี้ผม ตอนนี้ก็รออยู่เนาะ นี่ครับพี่น้อง อันนี้เนาะ คือ คือจะไปเนาะ ออกบางซื่อ อ๋อ บางซื่อ สวนจตุจักร พหลโยธิน โอ้ ไกลมากนะ ห้วยขวาง พระราม เพชรบูรณ์ สุขุมวิท โอ้ วัดมังกร สามย่าน สนามไช อันนี้เนาะ โอ้ ไกลมากเลย นู่นตั้งแต่นู่น โค้งมา โค้งมา จนถึงจุดนี้ อ้าว สนามไชไม่ได้ไปเหรอ ผมขึ้นอันนี้ผิดหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวจะโทรหาบ่าวศูนย์ก่อน นี่นะครับ ตอนนี้ผมก็จะไปท่าพระเนาะ อันนี้คือจะไปต่อรถอีก ย้อนกลับ อ่า ท่าพระสนามไช นัดเจอกันที่สนามไซนะแต่ว่า คือนี่เนาะเราจะไปบางซื่อแล้วก็ เตาปูนบางโพบางอ้อ ย้อนมาย้อนมาแล้วก็มาจุดจดตรงนี้แล้วก็จะย้อนรถมาเองสนามไซ คือถ้าผมไปนั่งจุดนั้นมันจะโค้งมาแต่จุดนี้ แล้วก็มันจะโค้งมานี้มันไกล ลองดูครับท่านผู้ชมนั่งรถครั้งแรก การเดินทางผมจะเป็นยังไงเนาะ อันนี้คือบรรยากาศการรอรถของผู้โดยสาร คนอาจไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับ นะครับเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็คือนะรอนะ เอ็ม อาร์ ที คือรอรถเนาะ คนบ่หลายครับเพราะว่ามัน เกินเวลาเนาะเกินเวลาเข้าเข้าการแล้วตอนนี้คือประมาณสิบ สิบสองโมง เดี๋ยวจะรอรถนะครับเนาะ ครั้งที่สองของการเดินทาง
กรุณาอย่ายืนขัดขวางบริเวณ
ว้าวคือตอนนี้ผมมาถึง สนามไซแล้วครับตอนนี้ โอ้ท่านผู้ชมไปนั่งนิ่มขนาดเนาะ มาคนเดียวพี่น้อง นัดกันกับบ่าวศูนย์เนาะ นี่สนามไซ เราจะขึ้นข้างบนนะครับตอนนี้คือถึงแล้วนะครับบรรยากาศเนาะ โอ้พี่น้องมีดิฟด้วย ครับดูครับมีดิฟด้วยครับ โอ้วันนู้กำลังเห็นกำลังหัวแล้วนะครับพี่น้องว่ามีดิฟ ว้าว Amazing เนาะ ประเทศไทยทำได้ทุกอย่างครับ มีลิฟต์ด้วย นะครับว้ารถบ้านเพิ่น นั่งนิ่มครับโอ้สุดยอดจริงๆครับพี่น้องเลย เราจะขึ้นข้างบนเนาะ สนามไซครับผม คือตอนนี้ผมจะขึ้นไปข้างบนนะครับเนาะไปหาบ่าวศูนย์ เดี๋ยวฝากอ่าพี่น้องครับเนาะฝากเบิ่งโฆษณาหรือว่าฝากเบิ่ง อี พี ต่อไปครับว่า สิพาเฮ็ดหยังครับเนาะสิพาเบิ่งบรรยากาศแถวนี้ คือว่าครับพี่น้องพอโนมากเลยนะเนาะการเดินทางฝั่งไทยถือว่าสะดวกสบาย ไปทางไหนก็ง่ายพี่น้องเอ้ยนั่งแบบรถ หลายที่มากเนาะนั่งนิ่มเลยครับ สะดวกสบายการเดินทางบ้านเพิ่นเนาะอันนี้คือจุดที่ว่าบ่าวนุเคยมาเนาะครับเนาะเดี๋ยวหม้องนี้ครับพี่น้องยังบ่าวนุยังประทับใจที่แบบว่าเพิ่นเฮ็ดนี่แหละครับอ่ามุมนี้เนาะก็คือเป็นชั้นที่ก็คือว่าประทับใจมุมมุมนี้พี่น้องนี่เนาะเห็นไหมครับสถานที่อ่าสถานีประเทศไทยพี่น้องยังมีแบบนี้ด้วยสวยงามดีครับเนาะเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งครับบรรยากาศหน่อยหนึ่งครับพี่น้องบอกเลยว่าสถานีที่ไม่ใช่อ่าสถานีที่ไม่ใช่สถานีเนาะอันนี้คือแบบมาทุกครั้งก็ประทับใจทุกครั้งครับว้าวครับพี่น้องมีลิฟต์ด้วย <chuckles> นี่ครับมีลิฟต์ด้วยครับผมลิฟต์ไปอ่าชั้นชฎาที่อ๋อสะดวกสบายดีครับอันนี้เพิ่งรู้นะครับพี่น้องว่าลิฟต์นี่นี่ครับผมเนาะขึ้นมาลานบนนะครับตอนนี้ผมประทับใจนะครับพี่น้องก็คือมามื้อนั้นเนาะก็ยังแบบสถานีที่ไม่ใช่สถานีครับเป็นแบบคือว่าส่วนเบาแล้วครับเนาะว่ามีลวดลายของอ่าลายไทยครับพี่น้องมีก็คือประเทศไทยประเทศแบบให้มีจุดดึงดูดครับหรือว่านี่เนาะแต่ละอย่างก็คือเป็นลายไทยทั้งนั้นเลยอืมสวยงามสวยงามครับผมนี่เนาะแต่ละที่คือโอ้ท่านผู้ชมเอ้ยสุดยอดมากครับนี่แหละครับสถานีที่ไม่ธรรมดานะอันนี้คือแบบเห็นไหมครับโอ้ครับพี่น้องเนาะถือว่าประเทศไทยแบบบ่ธรรมดาครับสร้างอิหยังได้หลายๆอย่างนะคือประเทศเขาเจ้าค่อนข้างว่าทุนหลายครับพี่น้องทุนงบประมาณหลายนั่นเองโอเคนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็มาถึงจุดหมายแล้วเนาะอ่าสถานีครับสถานีอ่าสนามไชครับพี่น้องโอ้เห็นบ่ครับสถานีที่แบบไม่เหมือนสถานีเนาะคือมายืนอยู่ในจุดที่แบบเหมือนในพระราชวังเลยครับพี่น้องอันนี้คือแบบโอ้ครับสุดยอดหลายแล้วครับเนาะประเทศไทยถือว่าเดินทางคนเดียวครับพี่น้องเนาะเดินทางคนเดียวแล้วก็ถึงจุดหมายอย่างปลอดภัยพี่น้อง <chuckles> ก็คือแบบบ่าวนุก็งงแหน่ล่ะครับเนาะงงๆหลงๆลืมๆแหน่แบบบ่เคยมาครับมันก็กว้างใหญ่เนาะครับสถานีฝั่งไทยนะครับเนาะคือแบบกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็มาเห็นอ่ามุมมองหนึ่งครับพี่น้องที่ว่าได้มาชมหรือว่ามาท่องเที่ยวเนาะครับเนาะก็ได้เห็นหลายๆมุมหลายๆที่ประเทศไทยที่ว่าเขาเจ้าอ่าพัฒนาแบบสุดยอดครับพี่น้องพัฒนาแบบอ่าก้าวกระโดดเนาะแต่ว่าเพิ่นบอกว่าประเทศเพิ่นกำลังพัฒนาแต่มาเบิ่งครับพี่น้องสถานที่ต่างๆเนาะการเดินด้วย เอ็ม อาร์ ที พี่น้องอยู่อยู่ทางด้านล่างนะครับเนาะขึ้นมา สี่ห้า ชั้นอันนี้ครับคือแบบบอกเลยว่าฝั่งไทยไม่ธรรมดาครับเนาะเบิ่งครับพี่น้องเนาะอันนี้คือสถานีบ้านเพิ่นนะยังขนาดนี้ครับเห็นไหม สวยงามมากครับผม โอเคครับพี่น้องเนาะคลิปนี้พี่นี่ก็สิขออำลาพระจากก่อนครับเนาะพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเด้อจะได้กับฝากเบิ่งโฆษณาครับเนาะหรือว่ากดติดตามกดไลค์ให้ชมคลิปอ่าต่อๆไปครับพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจครับเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดีครับบ๊ายบาย